สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือซุ้มไม้เลื้อยของบ้านสวนเจ๊จิรภานะครับ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พอทำเสร็จก็สวยงามมากครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีไม้ที่จะเลื้อยนะครับ ก็ให้อากาศเลื้อยผ่านไปก่อนครับตอนนี้ ก็ไม้ไผ่ก็เอาไว้ใช้งานอย่างอื่นครับ ยังมีงานที่ต้องใช้ครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ ซุ้มไม้เลื้อยบ้านสวนเจ๊จิรภา สวยงามมากครับ เสาเป็นแถวเป็นแนวตรงเด๊ะเลย เทปูนเสา 35 เซนครับ ลึก 35 เซน ซุ้มไม้เลื้อย ต้นมะเขือของป้าแอ๋วตรงนี้ต้องได้อัญเชิญไปอยู่ด้านนอกซุ้มแล้ว ไปปลูกตรงนู้นแล้ว เอามาปลูกตรงนี้แล้ว แล้วจะต้นพริกเป็นแบ็คกราวด์สามต้น เดี๋ยวต้องหามาอีกต้นหนึ่ง ให้มันครบสี่ต้นจะได้มุมของซุ้มไม้ ตรงนี้สาม ลงนี่อีกต้นหนึ่งพอดีเลย เป็นแบ็คกราวด์ของไม้เลื้อย ด้านหลังเนี่ยพอดีเลย โอเคนะครับ